เอาต่อไปกินข้าวเหนียวเด้อ กินกับหยังข้าวเหนียวน่ะ
กินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเหรอ
มีน้ำหนึ่งหน่อย
โอ้ ยำให้เบิดก่อน ยำให้เบิดก่อน
คำเดียวอิ่ม
คำเดียวอิ่มเลย ซื้อร้านใดเนี่ย ฮะ
ร้านเก่าเฮาล่ะ
ร้านเก่าเฮาเด้อ
แม่น แถวๆ บ้านก่อน สุดยอด สุดยอด
สุดยอดเลย ต่อไปกินอันไหนวะเนี่ย ซดน้ำเบิ่ง ซดน้ำ อันนี้เลย ฝีมือเจ้าของเฮ็ดเป็นไง
เออ แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บเด้อ
แซ่บกว่าร้านเขาขายอีก
<laughs>
กันเดียวเนี่ย
โอ้ย
ร่วมในสองวันเกิดเจ้าของนะ
วันเกิดเจ้าของเลย
เออ หมูมากินนะ
เออ หมูมากินเลย ป๊าด
กินเบียร์ตอนนั้นไง
อันนี้ก็เบิด โอ้ เจริญอาหารแล้ว
เจริญอาหารแล้ว กินข้าวคำเดียวอิ่มเลย
กินข้าวคำเดียวอิ่มเลย สามแก้ว มีข้าวเหนียว มีปลา มีหมึก มีตำบักหุ่ง
โอ้ แซ่บหลาย
แซ่บหลายวะ
เผ็ดแล้ว
โอ้ เจ็บในท้องอะ อิ่มแฮงเนาะ
อิ่มแล้ว เต็มท้องแล้วยังนะ
เต็มท้องแล้วยัง มื้อนี้ก็หมาน โอ้ ขับรถก็หมาน
ขับรถก็หมาน
เห็นเขาคิวแล้วเนาะ
เขาคิวแล้ว จอดแล้วเขาเริ่มคิวแล้ว จอดหาเดิมกันเขาเริ่มคิวแล้วมื้อนี้
โอ้ คุณนาย
คิวฮอดซีซีอยู่นะ ซีซีกับแบนเนาะ คือ 3 ชั่วโมงหมดแล้ว แล่นคักไหล
โอ้ ตาย ตาย ตาย